สวัสดีครับน้องๆ เจอกันอีกแล้วนะครับกับพี่ไบค์นะครับ วันนี้พี่ไบค์ก็จะมารีวิวสกุชชี่อีกแล้วนะครับ แต่ให้น้องๆทายกันดีกว่าว่า วันนี้พี่ไบค์จะมารีวิวสกุชชี่อะไรนะครับอ่ะมีคำใบ้ <laughs> รู้ยัง รู้ไหมครับ <laughs> ไม่รู้ละสิไอที
ที่ฝันไว้ที่ฝันไว้คนที่เขายึดมั่นที่ถามฉันที่ถามฉันสนใจ
ร้องอันนี้เนื้อเพลงมั่วนะ แต่ว่าจำทำนองได้ พอเถอะน้องบอกพอเถอะเอามีใครทายถูกยัง เฉลยดีกว่า นั่นก็คือ Apple นะครับ งงละสิ งงละสิว่าเพลงเมื่อกี้มันเกี่ยวอะไรกับ Apple นะ เพลงเมื่อกี้ก็คือเพลงของ ถูกต้อง Snow White นั่นเองนะครับ เพราะ Snow White เขาจะต้องทาน Apple แล้วก็หลับไปนะครับ วันนี้เพชรก็มี Apple นะครับ นี่เป็น Apple ของ Areedy Areedy เขาต้องอ่านว่าอะไร เนี่ย Areedy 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 น่าจะ Areedy หรือเปล่า Areedy นะมันเป็น e e สองอันมันน่าจะแบบ e อ่ะมันไม่ออก a เนาะเพราะว่าถ้า a มันจะต้องมี e ตัวเดียวใช่ไหมครับ น่าจะเป็น Areedy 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 นะครับ เป็น Areedy นะครับ วันนี้พี่ก็มีรู้สึกอันนี้มี 3 สี แต่ว่าพี่ได้มา 2 สีนะครับ เป็นสีเขียวกับสีชมพู จริงๆมันจะมีสีแดงด้วยนะครับ แต่ว่าสีแดงหมด <laughs> ก็เลยได้แค่ 2 สีมาก่อนนะครับ แต่ว่าสีชมพูสวยมากนะบอกเลย เห็นไหม นี่อันนี้เป็นแอปเปิลเขียว อันนี้เป็นเหมือนแอปเปิลแดงนะครับ แต่มันเป็นสีชมพูแต่มันก็ออกแดงๆนะครับ แพ็กเกจน่ารักมากนะครับ แพ็กเกจจะเป็นแบบซองสีแดงนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นรูปใบไม้ใบแอปเปิลนะครับ แล้วก็มีเขียนคำว่า Apple กับภาษาญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้เขียนคำว่า ลิงโกอ่ะ ออกเสียง 1 2 3 ลิงโกนะฮะ ลิงโกนะครับ มันจะเป็นตัวลินะฮะ ตัวอึ้นแล้วก็ตัวโคบวกเทนเทนนะครับ จะอ่านว่าโกนะครับ มันเป็นลิงโก ลิงโกนะฮะ ลิงโกภาษาญี่ปุ่นนะครับ แปลว่า Apple นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีเขียนคำว่า Apple แล้วก็มีรูป Apple ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นชื่อยี่ห้อเขาเนาะ RDD นะครับ อ่ะ แกะดูเลยดีกว่า แกะสีชมพูก่อนแล้วกันนะครับ ตัวซองข้างหลังก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีลายแบบเขาเรียกว่าเป็นลายกราฟิกนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเขียนด้วยว่า do not eat หรือว่า ห้ามรับประทานนั่นเองนะครับ โอ้โห คือแกะออกมาก็คือแบบมันนิ่มมากเลยอะนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ตะข่ายใช่ไหม ตะข่ายคลุมนะครับ นี่ น่ารักมากเลยเดี๋ยวเราลองบีบ โห อันนี้ slow มาก ดูสิ โอ้โห เนี่ย อันนี้เห็นไหม slow มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองกดหน้านี้บ้าง ฟึบ ฟึบ slow มากๆนะครับ เราลองแกะตาข่ายออก นี่นะฮะ ชิ้นงานเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ว่ามันนุ่มมากๆเลยนะครับ คือมันนุ่มมากนะครับ ฟึบ ดูสิ คือ slow มาก นะครับ มีกลิ่นแอปเปิลด้วย มีกลิ่นแอปเปิลด้วยนะครับ นี่ คือ slow แบบ slow slow นะครับ สีเขียวคือเหมือนแอปเปิลจริงมากเลย มีกลิ่นเหมือนกันนะครับ กลิ่นแอปเปิลกลิ่นเดียวกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าสีต่างกัน อุ้ย พี่ไบเห็นเขามี tag ด้วย นี่เขามีตัวปั๊มนะฮะ มีปั๊ม ไม่ใช่มี tag สี มีปั๊มนะฮะ มีปั๊มตา Areedy ตรงนี้นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวพี่ไบ นี่เห็นไหม เนี่ยเขาจะมีปั๊มตา Areedy นะครับ ไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะบีบสีเขียว slow มาก slow โบโลมากๆเลย น้องงง slow โบโลคืออะไร คือคนอื่นเขาจะเรียก slow slow ใช่ไหม <laughs> พี่ไบค์ชอบเติมศัพท์อะไรเงี้ย slow โบโล slow โบโล <laughs> มีความ slow โบโลมาก ดูสิ
<laughs> หลานสาวจ๊ะ ลองกินแอปเปิลลูกนี้ดูสิฮะคุณยายคะ ขอบคุณค่ะ
<coughs> ทำไมไม่มีเจ้าชายมา เจ้าชายอยู่ไหน <laughs> อีต้องมีเจ้าชายมาด้วย เจ้าชายอยู่ไหน แกล้งหลับ ก็ยังไม่มีมา ตื่นเองก็ได้ <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ Areedy นะครับ เป็น แอปเปิล 2 ลูกนะครับ นี่เก๋มากเลย อันนี้เป็นแนะนำนะครับสำหรับน้องๆที่เล่นเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาใส่ตะข่ายนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในซองก็ได้นะครับ กันพวกฝุ่นมันเกาะ เพราะว่าด้วยแบบว่าเนื้อยาง texture แบบนี้พี่ว่าฝุ่นมันน่าจะเกาะง่ายนะครับ แล้วก็เวลาเกาะแล้วเนี่ยน่าจะล้างยากนะครับ นี่ โอ้โห แต่มันหอมหอมแบบกลิ่นแอปเปิลเลยนะครับ นี่ลองฟืบ จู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 ว้าว นี่ Slow มาก slow แบบ slow slow เลยนะครับ นี่ฟิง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 โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็มารีวิวตัว Apple ของ Areedy แค่นี้นะครับสำหรับน้องๆที่ชอบพี่ไบค์รีวิวสกุชชี่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ไบค์ ไปซื้อสกุชชี่มารีวิวให้น้องๆดูกันอีกนะครับสำหรับน้องๆที่ใช้โทรศัพท์มือถือก็
สำหรับน้อง ๆ ที่ใช้โทรศัพท์มือถือ สามารถกดติดตามพี่ไบค์ได้โดยการกดปุ่มนี้ และกดปุ่มกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ ๆ ได้เลยครับ
ง่ายแค่นี้เองครับน้องๆ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้พี่ไบค์ไปแล้ว และเจอกันครับน้องๆ บ๊ายบาย